ค่ะค่ะคุณน้องค่ะ น้องนุชาค่ะ แม่หาลิงค่ะก็ค่ะต้องการค่ะค่ะยีสต์ค่ะ น้ำอุ่นน้ำมันกรอบค่ะ
อ่ะณฐาทำอะไรคะ
ร้อนแดงค่ะ ไหวเหรอ โอ้ย
แล้วข้อดีๆสิลูกเอาแม่ช่วยจับไหม
ช่วยจับหน่อย
อ่ะช่วยจับอ่ะข้อค่ะ
แม่ผักจับเอง
โอเค
ไป
ถนัดไหมลูก
ทำไม กด จับตรงเนี้ย
อือฮึเอาแม่จับให้น้องเคาะเองอ่ะ
แม่จับ
โอเคโอเค สูงไปเอาเตี้ยๆลงมาหน่อย สูงไปลูกเดี๋ยวแป้งหกหมด อ่ะอย่างนั้นแหละถูกต้อง เคาะไปเรื่อยๆนะคะ
ใส่เกลือค่ะ
รอบ
แล้วก็ ใส่น้ำตาลค่ะ
ๆใส่เลยค่ะ
เทเลย ใส่อีกค่ะ ตอนนี้เข้ากันค่ะ มาดูกลางค่ะ หมูอุ่นไข่ค่ะ
กวนอ่ะกวนค่ะ อ๋อ
อุ่นอีก
กวนค่อยๆสิ กวนเลยค่ะ
แล้วมากันต่อค่ะเสร็จแล้วค่ะทิ้งไว้ของมือหนึ่งค่ะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย